นั่น เอา ฟ้อน ฟ้อน บ่ได้เลย
ลองเบิ่ง
ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่ หรือโดนของดีของเขาแน่ๆ ต้องมนต์ของเขาหรือนี่ หรือโดนของดีของเขาแน่ๆ จ้องตาอย่าซาที่ใจแท้ จ้องตาใจเต้นตุกตักแท้ ถ้าบ่าวพระแม่อีสานใต้
จานเว้นเฮ้ย จานเว้น ยามเขาจูดถ่ายเบิ่ง นี่ล่ะประเพณีบ้านเฮา ถ่ายตอนเขาจูดจะได้นั่นเลย จาน
ขอเสียงสาวแหล่ดังๆ นะครับ
พิเศษสาวแหล่คนงาม พิเศษสาวแหล่คนโก้รอบนี้ครับ โอ้ สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ ขอเป็น อ้ายขอฝากตะกอน โปรดปราณี
แต่ปาเมียมาไกลเลยโทรมา แม่นคงมาโน สิเห็นบ่ ปาเมียมาเลย อย่ารอ ปาเมียมา อาย
ต่อไปนี้นะครับก็เพื่อตามคำขู่นะฮะ มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เสียวใจรักสามเศร้า เหมือนไฟหกเผา ยิ่งหนึ่งชายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายก่ายกอง ปวดสมองหัวใจลอยลอย คนที่ผมดอย ใจ ผมดอย ใจลอยคือไหนลอง เคยมองเจ็บปวดรวดร้าว มาแล้วพี่ได้ทำ ได้ทำถูกซักหัวใจ จะไปรักที่ใดออกจากแม่ฉัน อิสระอยู่อย่างทุกวัน ไม่คิดเหมือนกันวันนิดวันหน่อย ไม่เป็นนกน้อยในกรงของใคร ความรักแท้ ฉันผ่านเข้าวัดมาแล้ว หวงเหมือนดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป ตอนหญิงชายคู่นั้นที่เขาคาใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปไสบ่มีไผท่า ไปไสแล้วบ่มีไผท่า ไปขอไผเอิ้นคือเก่า พอเหล้าก็ไปนั่งซดเหล้าไว้เมาแล้วก็แม่นนอน ร่อนกับมันพอใจ ความรักเป็นใครไม่อยากจะรู้
มันมีฟิล์มเด้อ เห็นกล้องเขายังติดอยู่นี่ ถ่ายตั้งแต่แปด มาฮอด ธ.ก.ส. ใส่พญายลูกมาปั่นกันเนี่ย มันบ่มี มีแต่แปด มีแต่แปด
มาโอเค นี่กูต้องยัดของแท้ บอกกูให้เลย
ดีครับ อ้าว ร่วมมิตร ใครเอาไฟผ่าอยู่
ลมซาคนหลายใจค่ะ แล้วขออนุญาตใส่หนี้ใส่สินรางวัลน้ำใจผู้บ่าว กฐินคืนถิ่น หนึ่งผลงานก่อนค่ะ ขอบคุณด้วย
ฝากหนุ่มอุบลคนนี้ไว้แน่เด้อ จักหนึ่งคนเด้อ อ้ายหนุ่มอุบล เหงาเหลือทน สาวบ่แนมเบิ่ง ย้อนว่าบุญอ้ายบ่เถิง พอให้ได้มีคู่คือเขา สำเนียงภาษาก็แปลกไปจากหมู่ยามเว้า ดอเด็กดอเรือต่างเขา สาวใดตั้งบ่าวหันหลังใส่ แสนดีใจเหลือ เมื่อเจ้ามาอาสาเคียงข้าง บอกสิมาซอยล้างลบความเหงาที่มีทิ้งไป โอ้จริงบ่น้ ดื้อเพียงโนให้อายดีใจ สาธุแม่ คนไข้อย่าตัวอายทำดื้อคนดี หังยีดี หรือว่าแค่มาดอดี ตัวให้หัก แนวบ่เห็นทิมอายไปอายไม่เสียลี หากน้องจริงใจ คือปากเป้าก็คงสิดี จากคนนายเล็กแดง ดวงดามันจะคอยแล ให้แสลงจำในดวงใจ ไปเถิดลาให้ตามใจมันสาเอาหน้าให้แม่ฟังเท่าแก่เพิ่นเบา โอ้เจ้าอย่าลืมน้อง ให้แม่น้องนายน้องของเพชรกับเศรษฐีเงินหลัง อย่าวนลางเลือ โอ้เลือน้อง
เขาเจ้านั่งสาเขาเจ้าจะ
ฟ้าไกลอุบลวาริน แววเสียงเสียงพินซึ้งใจอายบ่ลืมลง
เสียนแท้
เขามาตามที่ยายยังจำได้ถึงโลก แค่เพียงเป็นเก่าน้องส่งกับเรายังคง ยัง แต่ในยาม
อีแก้มเด้อ
น้องเจ้า พี่ยังมาเลือกเขา แม่ น้องบอก ที่เรื่องใจของสาววนที่ว่าใจดี จากกันแล้วก็บ่ถึง1 ปีแต่บางปีน้องลืมสัญญาเจ้าตาดีแต่แม้ทางมันไอแทบยังบ่อยู่สู่ไปสู่ต่างบ้านจะพาต้องดอกกัน วันที่อายตั้งต่อมาดนบัดมันพ้นมาถึงสัมพ่อนอเจ้า เสียงแคนเอาแห่เพียงเข้าพรรษา แววดัง มาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล มันบอกว่าเขาลืมเราแล้ว ลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตามือมองน้ำมูลไหล หลัง ไหลไปวังวังบอกกับตา ขึ้นมา น้องก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้นดังสายธารา รักเราวันโนวันสาเดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ยใจคนในผู้สาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องแสงซื้อเจ้าคือบอกคือบอกคำบอกต่อกัน จากเมื่อนั้นจนมาหอดมือนี้พี่บอกเปลี่ยนแปล ไปบัดว่าใจของนางสัมมา ไว้ลืมอาย ขอบคุณครับ เมืองกลางป่า ตำตายทางอิสระ ขึ้นพ่อตาวางแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสิยังกำลังมา ยามเมื่อใดป่าโอ้ห่วงอยู่ทางบน แนวกำลังลอยแก่
พวกแต่ได้ลองคือกันเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ทันแน่นปานใดนะคะ ขออนุญาตเบิ่งเสียนไปน้ำแน่ หอดบุญเด่นออกยามฝนตกอำเพื่อนน้องได้ยืนสะเอินจนใจจืนเหงาคักแน่นอนบ่เห็นผู้บ่าวนั่งให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องมองเจ้าหัวต่อตะละลอลอลองเดี๋ยวเบิ่งคนอองเสียงจั่วจุดบังไฟแสน นี่มาลุมโบปังคนวิ่งสนันเสียงดังตั้มนี่มาลุมโบปังคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไปแต่อยู่ห่างกันเลยยานสายคือจังไอจุดใส่เอาใจเจ็บข้างหลายนั่นละครั้งข้างหลายพี่ใช้ลำนองยอดของน้องนักเขาโตของเพื่อนพวกกระทันตะบอยนั่งเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสองสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปนำลมและลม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 ที่ป่าดังมาทมหัวอกและลอยลอยไปตกลงใจให้หลุดลงตั้งหลายเที่ยวเที่ยวจมลงคารม มาสองคำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวร้องเป็นราชา ความสุขที่หัก ฟ้า บ่ต้องย่านผัวที่ดา อย่าโทษ ปัญญา โอ้ยยองเบา
จบไปเพลงกันเลยเพียร จ้าจ้าจ้า
เอานี่สาวๆมีหน่อยโผล่มาเต้นร่วมไงโยกซอยกันทวนซอยกันนะผู้สาวนะ ไปทางนาไป ยกร้อยก็ไอ บ่ต้องเกรงใจ ขอให้รวยรวย มาเต้นหน้าฮ้านก็มีแต่คนสวยๆ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน โอ้ย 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 ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว บ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างเดียว แค่เต้นหน้าฮ้านให้มันสุขใจ ต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ย่า อย่าให้อย่าด่า พาลูกพายก็มีสุขใจ สักวันเถิดนา ยังรักโลกตลอดเวลา เพียงแต่ขอมาผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เฮ็ดงานหลายๆ ไม่ตายแน่ๆ มันมีทางแก้ ก็คือสงสาร อายุคนสร้างเวรสร้างคอยออกอาการ สุขหัวเพื่อนำกัน มาเด้อมาม่วน ผู้ใดบ่ย้านผัวยก ยก ยก ผู้ใดเกี่ยวขอเสียงหน่อยเร็ว หลายอยู่คนละเนาะ ผู้ใดเกี่ยวขอเสียงหน่อยเร็ว บ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใด แค่เต้นหน้าฮ้านให้มันสุขใจ ต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ย่า อย่าให้อย่าด่า มีตาลูกควายก็มีสุขใจนะ สักวันเถิดนา ยังรักโลกตลอดเวลา เพียงแต่ขอมาผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เฮ็ดงานหลายๆ ไม่ตายแน่ๆ มันมีทางแก้ ก็คือสงสาร อายุคนสร้างเวรสร้างคอยออกอาการ สุขหัวเพื่อนำกัน มาเด้อมาม่วน สุขหัวเพื่อนำกัน มาเด้อมา